สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว งานเงิน ห้าดาว ท่านจะเกิดราศีพฤษภ สรุปดวงชัดๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้นะคะเป็นการสรุปดวงให้กันแบบชัดๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าท่านจะเกิดราศีพฤษภจะต้องพบเจออะไรกันบ้าง เพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีพฤษภสามารถเซฟ YouTube นี้เก็บเอาไว้ได้นะคะ เอาไว้เป็นไกด์ไลน์ได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ชาวราศีพฤษภในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังคงต้องเตรียมตัวรับมือกับปัญหาคาดไม่ถึง ที่จะเข้ามาฝึกฝนให้ชาวพฤษภเก่งขึ้น ในแง่ดีนะคะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลดีต่อชีวิต จากเดิมที่แทบไม่มีคนช่วยเหลือ พอเข้าสู่กลางปี ผู้หลักผู้ใหญ่จะมองเห็นชาวราศีพฤษภบ้างแล้วค่ะ ข่าวดีจะเข้ามา ดวงจะค่อยๆรุ่ง รุ่งแล้วก็พุ่งแรงในรอบ สิบสอง ปีมีครั้งเดียว คิดจะเริ่มทำอะไรให้ลุยได้เลยนะคะ บางคนมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยค่ะ ชาวราศีพฤษภคงได้กระเป๋าฉีกตั้งแต่ต้นปี เพราะมีเรื่องให้ควักเงินตลอด จะมาดีหน่อยก็ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่พอเข้าเดือนมีนาคม รายรับก็กลับมาสะดุดอีกแล้วค่ะ ดังนั้นชาวพฤษภให้สำรองเงินเอาไว้ก่อนเดือนมีนาคม เพื่อที่จะผ่านวิกฤตช่วงนั้นไปให้ได้ แล้วคราวนี้การเงินจะดีไปยาวๆ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ยิ่งขยัน ยิ่งได้ตังค์ หากติดขัดเรื่องเงินก็จะมีคนพร้อม support ค่ะ ส่วนเรื่องโชคลาภมีเกณฑ์ได้ลุ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกัน อาจได้ลาภจากแดนไกล มีโชคจากเรื่องที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ได้ลาภจากการขอพรไหว้พระ มีโชคจากความฝัน ตลอดจนขายที่ดิน ได้รับมรดกหรือเงินประกันด้วยนะคะ การงานเต็มสิบไม่หักค่ะ การงานชาวพฤษภเด่นมากๆในปี หกเจ็ด หากท่านไหนอยากเปลี่ยนงานก็จะได้เปลี่ยนสมใจ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำอยู่ ทั้งงานประจำแล้วก็ธุรกิจส่วนตัว โดยเฉพาะใครที่มี skill พิเศษ หรือมีความชำนาญที่ไม่เหมือนใคร เช่น ทำงานฝีมือ งานบริการ เป็นช่างแขนงต่างๆ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไหนด้านหนึ่ง รวมทั้งหมอดู งานโซเชียล อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ติ๊กต็อก จะมีชื่อเสียง ลูกค้าบอกต่อค่ะ พอถึงกลางปีมีเกณฑ์ได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือได้สร้าง connection กับคนใหญ่คนโต ผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นอย่างดี ยิ่งผลักดันให้งานและกิจการก้าวหน้าไปอีกขั้น มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ ที่ต้องระวังก็มีในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกายน งานอาจล่าช้า หรือว่างานล้นมือจนทำไม่ทัน รู้แบบนี้แล้วก็ให้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมแผนสำรองเผื่อเอาไว้ดีๆนะคะ ชาวพฤษภท่านไหนที่ยังโสดอยู่ ปีใหม่คงได้เขาดาวกันแบบเหงาๆคนเดียวไปก่อนค่ะ กลางปีมีลุ้นเจอคนที่ใช่ แต่เช็คหน่อยก็ดีนะคะ ว่าเขามีคนอื่นแล้ว หรือว่าคบกับเราด้วย คบกับคนอื่นด้วย จะกลายเป็นมือที่สาม คาราคาซังพันกันวุ่นไปหมดค่ะ ส่วนใครมีคู่แล้วช่วงสองเดือนแรกอาจจะมีปัญหากันบ้าง เพราะว่าต่างคนต่างทำงาน ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไม่ได้เจอหน้ากัน แต่ภายหลังสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ยิ่งกลางปีนะคะ ความรักจะยิ่งชื่นมื่น ที่คบกันมานานแล้วจะมีแพลนแต่งงาน ใครที่แต่งงานแล้วก็อยากมีลูก แฟนจะหึงหวงเป็นพิเศษด้วยค่ะ อยากไปไหนมาไหนกับเรา อยากตัวติดกันเหมือนปาท่องโก๋ บางคนอาจจะชอบ แต่บางคนก็อึดอัดอยู่นะคะ ภาพรวมเรื่องการเงินการงานความรักไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ ส่วนทางกับปัญหาสุขภาพที่ต้องระวัง อาจจะเจ็บออดๆแอดแอด เดี๋ยวเป็นโรคนี้เป็นโรคนั้นไม่หายขาดสักทีหนึ่ง ต้องผ่าตัดรักษาตัว เกิดอุบัติเหตุจากความซุ่มซ่าม รวมทั้งเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกผิดปกติ จะเดินทางไปไหนให้เช็คสภาพรถให้ชัวร์ก่อนไปนะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สามารถห้อยพระ หรือว่าพกเครื่องรางที่มีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเอาไว้ ก็จะช่วยให้อุ่นใจขึ้นหน่อยค่ะ สรุปดวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดราศีพฤษภ ปี หกเจ็ด ชาวพฤษภจะได้รับโอกาสมากมาย มีหลายสิ่งหลายอย่างผ่านเข้ามาให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานความรัก แต่นั่นก็จะทำให้ชาวพฤษภเกิดความลังเลใจ ตัดสินใจไม่ได้สักที หากไม่กล้าเลือก หรือว่าละทิ้งความเสียดายบางอย่างไปบ้าง อาจจะทำให้ทุกอย่างชะงักไปหมดได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวล ของสรุปดวงชัดๆ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับท่านที่เกิดในราศีพฤษภค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ